สวัสดีมวลมนุษยชาติทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาทำการพิสูจน์ทฤษฎีบทพีทาโกรัส นั่นเองค่ะ ซึ่งการพิสูจน์ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะพีทาโกรัสเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับสูตรนี้ก็ต่อเมื่อ สามเหลี่ยมเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ โดยเราจะเริ่มจากการวาดสามเหลี่ยมกันก่อนเลย มามามา boost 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 energy energy ไม่ออมไม่ออมค่ะทุกคน อ่าเราเริ่มจากการวาดสามเหลี่ยมมุมฉากก่อนเลยนะคะ จื๊บ ชวับ โอเค เราจะกำหนดตรงนี้นะคะเป็นมุมฉาก อ่า เส้นที่เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะเรากำหนดเป็น ส่วนของเส้นตรงที่มีความยาว C หน่วย ส่วนด้านประกอบมุมฉากเราจะตั้งเส้นหนึ่งเป็นความยาว A หน่วยและความยาว B หน่วยค่ะ และจากเนื้อหาที่เราพอจะรู้ๆกันนะคะเนื้อหามสอง ทฤษฎีบทพีทาโกรัสสูตรก็คือ c กำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวกด้วย b ยกกำลังสองก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยยกกำลังสองเท่ากับ ด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองทั้งสองเส้นบวกกันค่ะเราจะมาพิสูจน์นะคะว่าสูตรเนี้ย มันรีอันหรือมันออฟาเก้นะคะเราก็จะมาเริ่มเลยโดยเราจะเริ่มจากการ วาด สามเหลี่ยม อันนี้จะใช้วิธีแบบว่าทั่วๆไปเลยนะคะเราจะวาดสามเหลี่ยมมุมฉากแบบนี้ขึ้นมาสี่ สี่รูปค่ะ โดยเราจะให้แต่ละมุมของแต่ละรูปเนี่ยมันประกอบกันแล้วมันติดกันค่ะมันก็จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมอันเติบๆนะคะ อ่าเราเริ่มกันเลย อันนี้เป็นหนึ่งรูป อันนี้รูปที่สองค่ะช้านิดนึงนะคะ ขอเรียกว่าแบบทีเดียวเลยนะคะก็คือนักเรียนน่าจะพอเห็นกันเนาะว่ามันแบบว่าเดี๋ยวมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมอีกแบบนักเรียน อ่าดูออกยังดูออกยังดูออกแล้วเก่งจะตายไป อ่ะ ก็คืออันนี้เป็นสามเหลี่ยมหนึ่งรูปรูปที่สองรูปที่สามและรูปที่สี่ค่ะโดยตรงนี้ กำหนดตรงนี้เป็นมุมฉาก เราพอตรงนี้มุมฉากปุ๊บเราก็จะรู้เลยว่าด้านตรงข้ามมุมฉากคือเส้นนี้มีความยาวเป็น C หน่วย C หน่วย C หน่วยและ C หน่วย แล้วเราก็จะให้ตรงนี้อันนี้เรากำหนดเองเลยนะคะว่าเป็นความยาว B หน่วย A หน่วย B หน่วย A หน่วย B หน่วย A หน่วยและ B หน่วยและ A หน่วยโอเค ตรงนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยจะได้สามเหลี่ยม ขึ้นมาหนึ่งรูปโดย โดยเราก็จะเห็นนะคะว่าตรงเนี้ยได้สี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งรูปโดยสูตรสี่เหลี่ยม นั่นก็คือพื้นที่ของสี่เหลี่ยมนะคะก็คือ ด้านคูณด้าน ซึ่งด้านของเรามีความยาวเป็น c หน่วย ดังนั้นก็จะได้เป็น c คูณ c หน่วยหรือว่า c ยกกำลังสองหน่วยนะคะ และความยาวเราจะอย่างนี้ อย่างนี้ค่ะทุกคน อย่างนี้นะ วิธีพิสูจน์ว่าตรงนี้มีความยาวแบบว่าสูตรนี้จริงไหม เราจะให้ตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ และเราก็จะมาลบกับสามเหลี่ยมตรงนี้ เราจะมาเช็คกันว่าตรงนี้มีความยาว มีพื้นที่ c ยกกำลังสองหน่วยจริงหรือไม่อ่ะโดยเราก็จะเริ่มจากการ r ตรงนี้วัดตรงนี้นะคะ หาพื้นที่ หาพื้นที่สามเหลี่ยมรูปใหญ่ ซึ่งตรงเนี้ยก็คือความยาวด้านตรงนี้เป็น a บวก b หน่วย ทุกคนดูออกใช่ไหมคะ a บวก b หน่วย ด้านนี้ก็ a บวก b หน่วย ด้านนี้ก็ a บวก b หน่วย และด้านนี้ก็ a บวก b หน่วย เราก็จะได้เป็น พื้นที่สี่เหลี่ยม อันนี้คือสี่เหลี่ยมเล็กนะคะ เท่ากับพื้นที่สี่เหลี่ยมใหญ่ ลบกับสามเหลี่ยม อ่ะ เราก็จะได้ตรงนี้ว่าสี่เหลี่ยมค่ะสูตรเหมือนเดิมก็คือด้านคูณด้าน ซึ่งตรงนี้คือ a บวก b ด้าน ก็เป็น a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสอง ลบกับสามเหลี่ยมตรงนี้ สูตรสามเหลี่ยมก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง เศษหนึ่งส่วนสองเริ่มก่อนเลย เริ่มจากเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับฐาน ฐานอันนี้ตรงนี้ให้เป็น a หน่วย สูงด้านนี้เป็น b หน่วย ซึ่งมีแบบเนี้ยสี่รูป เราก็จะคูณสี่เข้าไปอีกค่ะ จะไงต่อ สูตรกำลังสองสมบูรณ์ค่ะ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง หน้าก็คือ a a กำลังสองบวกสอง ab บวก b กำลังสอง ลบ อ่ะตรงนี้ก็สามารถหักล้างหักลบกันได้นะคะ ก็คือตัดตรงนี้เป็นสอง ก็จะได้เป็นลบสอง ab จะไงต่อ เห็นตรงนี้ไหมคะลบสอง ab กับบวกสอง ab ตัด ตัด มันจะเหลือ a กำลังสองบวก b กำลังสอง และข้างหน้าคืออะไร ข้างหน้าคืออะไรที่เราต้องการพิสูจน์ มันคือสี่เหลี่ยมตรงนี้ที่มีค่าเป็น c ยกกำลังสอง พื้นที่ c ยกกำลังสองหน่วย โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าก็เราก็สามารถพิสูจน์ได้แหละว่าตรงนี้มีเป็น c ยกกำลังสองจริง เพราะมันมาจากพื้นที่สี่เหลี่ยมข้างใน และตรงนี้ก็ a กำลังสองบวก b กำลังสองก็คือด้านตรงนี้กับด้านตรงนี้ นั่นเองค่ะ โอเค เราตอนแรกนะคะ เราก็ได้พิสูจน์ทฤษฎีบทพีทาโกรัสไปแล้วว่าเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆก็ตาม เอ่อกำลังสองของความยาวด้านด้านหนึ่งต้องเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวด้านอีกสองด้าน คราวนี้เราจะมาพิสูจน์เป็นบทกลับ สำหรับรูปสามเหลี่ยมใดๆ ถ้ากำลังสองของความยาวด้านหนึ่งเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวด้านอีกสองด้าน รูปสามเหลี่ยมนั้นจะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก จริงหรือไม่ ใช่หรือมั่ว มาดูกัน โอเค เราจะเริ่มจากการวาดสามเหลี่ยมที่ ไม่รู้มุมฉากหรือไม่มุมฉากไหมนะ วาดไปก่อนทุกคน แต่มันมีมุมฉากอะแต่เราไม่รู้อะทำว่าไม่รู้ ตรงนี้และตรงนี้เป็นมุมฉากด้วยจ้ะ และ ถามว่าทำไมต้องสองรูปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เราจะเริ่มจากรูปนี้ก่อน รูปนี้นะคะ เรากำหนดมุม A B C และเรากำหนดความยาว มุม เอ บี ให้มีความยาวเป็น C หน่วย มุม บี ซี ส่วนของเส้นตรง เอ บี มีความยาวเป็น C หน่วย ส่วนของเส้นตรง เอ บี ให้มีความยาวเป็น A หน่วย ส่วนของเส้นตรง เอ ซี ให้มีความยาวเป็น B หน่วย กับอีกรูปหนึ่งนะคะ ที่เป็นสามเหลี่ยมที่เหมือนกันทุกประการหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ เราจะ กำหนด มุมตรงนี้ x y และ z กำหนดความยาวด้าน ซึ่งเราก็จะกำหนดให้มันเหมือนกันนะคะ ก็คือตรงนี้ C ตรงนี้ B ตรงนี้ A อ่ะคราวนี้เราพิจารณาจากรูปค่ะ จากรูป อ่ะจากรูป ส่วนของเส้นตรง บี ซี เท่ากับตรงไหนคะ เท่ากับส่วนของเส้นตรง วาย แซด โดยส่วนของเส้นตรงทั้งสองเส้นนี้สิ่งที่เหมือนกันคือมีความยาวเป็น A หน่วยค่ะ และ ส่วนของเส้นตรง เอ ซี และส่วนของเส้นตรง เอ็กซ์ แซด มีความยาวเท่ากัน ก็คือ B หน่วย อ่ะคราวนี้เราพิจารณาจากรูป สามเหลี่ยม x y z เราจะได้ว่า ความยาวด้าน x y นะคะ เหมือน ตามสูตรเลยค่ะ ตามสูตรทฤษฎีบทพีทาโกรัส ความยาวด้าน x y ทั้งหมดยกกำลังสอง ตรงนี้เราเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนจากเท่ากับเปลี่ยนจะได้เนาะเพื่อความถูกต้องแกรมมาคณิตศาสตร์ค่ะ x y ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับความยาวด้านก็คือ y z ทั้งหมดยกกำลังสองบวกด้วยความยาวด้าน x z ทั้งหมดยกกำลังสอง จะได้ว่า เราพิจารณา x y ทั้งหมดยกกำลังสองมันก็คือความยาวด้าน c ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ y z ก็คือ a a ทั้งหมดยกกำลังสองบวก b ทั้งหมดยกกำลังสอง คราวนี้เราพิจารณาจากรูปสามเหลี่ยมอีกรูปที่เหมือนกันนะคะ แต่เป็นสามเหลี่ยม เอ บี ซี อ่า นั่นละนั่นละจากรูป สามเหลี่ยม เอ บี ซี จะได้ว่า ความยาวด้านอ่า เอ บี ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับตรงนี้อะไรตรงนี้อะไร บี ซี ค่ะ บี ซี ทั้งหมดยกกำลังสองบวกด้วยด้าน เอ ซี ทั้งหมดยกกำลังสอง ซึ่งก็เหมือนกันเลยค่ะอ่ามาดู C ยกกำลังสองเท่ากับ A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสองค่ะ ซึ่งจากตรงนี้ค่ะเราก็จะได้ว่า x y ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับความยาวด้าน C ทั้งหมดยกกำลังสอง นั่นคือ นั่นคือเราก็ลองถอดยกกำลังสองออกมานะคะโดยการแบบ square root ทั้งสองด้าน หรือว่าก็คูณยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสอง คูณ x นี่ โอเคเราจะมาถอด root ก็จะได้ x y เท่ากับ c ซึ่งเหมือนกันไหมคะกับด้านนี้เหมือนค่ะทุกคนค่ะ ดังนั้น สามเหลี่ยม x y z เท่ากัน ทุก ประการ กับ สามเหลี่ยม A B C ในความสัมพันธ์แบบด้าน ด้านด้าน ดังนั้น ดังนั้นสุดท้ายแล้วค่ะสามเหลี่ยม A B C เป็นรูป สามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ อ่ะ เราก็จะได้ทั้งพิสูจน์ด้านขาไปก็คือ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากจะต้อง มีกำลังสอง ถ้าอ่ะเราก็จะได้ด้านขาไปนะคะก็คือถ้ารูปสามเหลี่ยมเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแล้วกำลังสองของความยาวด้านด้านหนึ่งเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวด้านอีกสองด้าน อันนี้เป็นบทกลับค่ะ ก็คือสำหรับสำหรับสามเหลี่ยมใดๆถ้ากำลังสองของความยาวของด้านหนึ่งเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวด้านอีกสองด้านแล้วอ่ะก็คือที่เราพิสูจน์กันมันก็คือความยาวด้าน สองด้านนี้ ยกกำลังสองบวกกันแล้วมันดันได้เท่ากับด้านนี้ด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองอ่ะเป็นจริงแล้ว รูปสามเหลี่ยมนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก จริงไหมคะจริงถูก สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอ เพียงเท่านี้ ถ้าผิดพลาดประการใด หนูน้อมรับความผิดไว้เองค่ะพี่ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ